ทิพยประกันชีวิตหลักประกันที่เคียงข้างคุณตลอดไป สถาบันประกันชีวิตชั้นนำของไทย มีความมั่นคงทางการเงินสูงสุด ยึดมั่นการรักษาผลประโยชน์ของลูกค้าและองค์กรเป็นสำคัญ สำนักข่าวทั่วไทยวันศุกร์ที่ 26 ธันวาคม 2568 เมื่อเวลา 8 นาฬิกาวันที่ 24 ธันวาคม 2568 ที่กองบัญชาการตำรวจนครบาล พลตำรวจเอกกิตติรัตน์ พันเพชร ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เป็นประธานในพิธีวันคล้ายวันสถาปนากองบัญชาการตำรวจนครบาลครบรอบปีที่ 103 พร้อมด้วยพลตำรวจเอกกรชัยคล้ายคลึงรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกสำราญนวลมารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกอิทธิพลอัจฉริยประดิษฐ์จเรตำรวจแห่งชาติพลตำรวจโทสมประสงค์เย็นท้วมผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจโทสยามบุญสมผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจโทรุ่งโรจน์ถากูลปุณยศิริผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนคณะรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลผู้บังคับการตำรวจนครบาล 1-9 ผู้บังคับการสืบสวนผู้บังคับการจราจรผู้บังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษผู้บังคับการอารักขาและควบคุมฝูงชนผู้บังคับการศูนย์ฝึกอบรมผู้บังคับการอำนวยการกองบัญชาการตำรวจนครบาลข้าราชการตำรวจสังกัดกองบัญชาการตำรวจนครบาล 88 สน.ชมรมแม่บ้านตำรวจนครบาลพร้อมอดีตผู้บังคับบัญชาและแขกผู้มีเกียรติอีกหลายท่านร่วมในพิธี วันที่ 24 ธันวาคม 2568 เวลา 17 นาฬิกานางสาวปวีณา จริยะทิติพงศ์รักษาการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนและนายกิติพงศ์กิติกจรผู้อำนวยการท่าอากาศยานสุวรรณภูมิพร้อมด้วยคณะผู้บริหารร่วมมอบ Travel Kit ให้แก่ผู้โดยสารขาออกณโถงผู้โดยสารขาออกชั้น 4 และต่อมาเวลา 18 นาฬิกาคณะผู้บริหารการท่าอากาศยานสุวรรณภูมิได้มอบของขวัญสุดเซอร์ไพรส์เนื่องในวันคริสต์มาสอีฟเป็นตุ๊กตากวางเรนเดียร์ตัวใหญ่ลำเลียงผ่านสายพานรับกระเป๋าส่งตรงถึงมือผู้โดยสารสายการบินเอติฮัดแอร์เวย์เที่ยวบิน EY 406 จากกรุงอาบูดาบีสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์และสายการบิน Jetstar Airways เที่ยวบิน JQ 029 จากเมืองเมลเบิร์นประเทศออสเตรเลียณสายพานรับกระเป๋าหมายเลข 11 และ 12 โถงผู้โดยสารขาเข้าชั้น 2 สร้างรอยยิ้มความสุขและความประทับใจแก่ผู้โดยสารเป็นอย่างมาก เมื่อวันที่ 23 ธันวาคม 2568 เวลา 13 นาฬิกานายสุเทพเบียดีในอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์เข้าร่วมการฝึกซ้อมแผนอุบัติเหตุหมู่เสมือนจริงเพื่อเตรียมความพร้อมรองรับสถานการณ์ช่วงเทศกาลปีใหม่ 2569 พร้อมด้วยหน่วยงานข้าราชการบุคลากรทางการแพทย์และผู้นำชุมชนในพื้นที่เข้าร่วมการฝึกซ้อม ทรูเดินหน้ามอบประสบการณ์การท่องเที่ยวไทยอย่างคุ้มค่าและสะดวกสบายให้กับนักท่องเที่ยวชาวอินเดียในช่วงเทศกาลปีใหม่ด้วยสิทธิพิเศษมากมายตั้งแต่วินาทีแรกที่เดินทางมาถึงประเทศไทยเพื่อแสดง Boarding Pass และ Indian Passport รับทันทีซิมสำหรับนักท่องเที่ยว Easy Holiday ฟรีที่ True Shop ในสนามบิน สนับสนุนโดย
หากคุณต้องการหาซื้อเพชรน้ำงามเพื่อคนที่คุณรักตรงมาที่ห้างเพชรหลีเสงบางลำพูเพชรน้ำงามและอัญมณีคุณภาพสูงรับประกันซื้อคืนบริหารงานโดยดร.นฤมลสุรเสษฐ์ประธานหลีเสงกรุ๊ปดร.พีรวัตรและดร.ทัชวินสุรเสษฐ์สองผู้บริหารหนุ่มใจดีให้การต้อนรับอย่างเป็นกันเองโทรศัพท์ 02629 144
เปิดแล้วร้านหมูอินเทรนสาขา1ที่ห้างชัยแสงจังหวัดสิงห์บุรีสาขา2ที่ตลาดชัยโยจังหวัดอ่างทองและสาขา3เปิดใหม่หน้าที่ว่าการอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทร้านหมูอินเทรนตู้เย็นของชุมชนมีทั้งอาหารสดอาหารแห้งและผักนานาชนิดราคาถูกถูกสุขอนามัยไว้ให้บริการบริหารงานโดยคุณจิตตานันเทพแก้วประธานบริษัท MIT Interfood จำกัด
มาเพชรบูรณ์อย่าลืมแวะซื้อมะขามหวานไร่ชนิกาบึงสามพันมีมะขามแปรรูปหลากหลายชนิดเหมาะสำหรับเป็นของฝากมอบคนสำคัญที่คุณรักมีกาแฟสดไว้บริการอย่าลืมมาเพชรบูรณ์แวะไร่ชนิกาอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์บริหารงานโดยคุณบุญเลิศพุทธเจริญโทรศัพท์ 0835999456